สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะกลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับ หลายคนคงจะสงสัยนะครับว่าคนที่ทำสวนบอนสีนะครับในช่วงที่บอนสีบูมๆเนี่ยเขาได้กำไรหรือว่าขาดทุนมากกว่ากันนะฮะคลิปนี้ซันจะนำเสนอประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่กระโดดเข้ามาทำบอนสีในช่วงที่บอนสีเนี่ยมีกระแสนะครับ แล้วก็ จะสรุปให้ฟังนะว่าตกลงแล้ว มันขาดทุนหรือว่ามันได้กำไรมากกว่ากันนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมในคลิปเลยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับต้นทุนแรกเลยนะครับที่เราจะต้องเสียไปนะฮะก็คือการระดมซื้อแม่พันธุ์นะครับในช่วงที่เราซื้อแม่พันธุ์นั้นนะฮะก็เป็นช่วงที่บอนสีกำลังบูมมากๆเลยนะครับซึ่งเราจะได้บอนสีในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ ต้นที่เราซื้อแพงที่สุดในตอนนั้นนะฮะอยู่ที่ 35,000 บาทเลยนะ ชื่อว่า เพชรเจ็ดสีหรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่า มันก็นานเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับเฉพาะต้นแม่พันธุ์เนี่ย ในช่วงนั้นนะครับเราก็ ลงทุนไปน่าจะไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทนะฮะสำหรับ ซื้อต้นแม่พันธุ์เข้ามานะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรา มันเป็นภาระผูกพันเนาะถ้าเราซื้อต้นแม่พันธุ์เราก็ต้องมีที่อยู่ให้เขาใช่ไหมมันก็จะมีพวก อย่างเงี้ย มีพวกตู้นะครับ ตู้เนี้ยก็ตีไปซะตู้ละ 1,500 บาทตอนนี้เรามีอยู่6ตู้ นะครับแล้วก็มีโรงเรือนใหญ่ที่ผมเคยนำเสนอไปนะฮะตัวโรงเรือนใหญ่เนี่ย เคยนำเสนอไปมัน เสร็จสรรพมันจะประมาณ 30,000 เกือบ 40,000 ก็ตีไปสัก 40,000 เนาะเพราะว่ามันมี การเก็บรายละเอียดจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับก็ประมาณ 40,000 บวกกับแสนกว่าบาท ก็ ประมาณ 150,000 บวกพวกนี้เข้าไปแล้วก็บวกพวกอุปกรณ์ที่เอามาปลูกเนาะอย่างกระถาง ดินหรือแม้แต่อุปกรณ์การแพ็คส่งลูกค้านะครับตีรวมๆนะฮะ ก็น่าจะประมาณ 200,000 บาทนะครับในการทำสวนบอนสีขึ้นขนาดเล็กๆนะฮะก็จะประมาณนี้ แต่ว่าผมก็ยังจะไม่ได้บอกนะว่ามันขาดทุนหรือได้กำไรนะครับเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับว่าบวกลบกบหนี้ยังไงมันถึงจะ เป็นไปในลักษณะไหนนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ก็คือปี 65 นี้เราก็ยังซื้อ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างต้นนี้นะครับเมืองเกาะเกร็ดนะ เมืองเกาะเกร็ดเนี่ยเมื่อปี ที่แล้วนะปี 64อ่ะ ไม่สามารถแตะได้เลยนะเมืองเกาะเกร็ดเป็นบอนสีที่ราคาแข็งมากๆเลย ถ้าตีเป็นโทรศัพท์ก็ เป็นโทรศัพท์ iPhone นะฮะราคาไม่ค่อยลงนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้นะครับ มันก็ราคาลงไปเยอะมากนะฮะ ก็ซื้อได้แบบชิลๆนะครับ ชิลๆนี่หมายถึงว่าต้นไม่ได้ใหญ่นะ เอามาเลี้ยงอีกตั้ง 3-4 เดือนนั้นเนี่ยกว่าจะมีหัวนะ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนกระถางนะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะที่เราเองก็เล็งเหมือนกัน เพราะตอนนั้นมันเป็นกระแสที่แรงมากๆเลยนะครับสำหรับธาตุบางแก้วนะ ธาตุบางแก้วเนี่ยเราก็ซื้อต้นใหญ่ไม่ได้ ปัจจุบันก็ยังซื้อไม่ได้นะ มันยังแพงอยู่ 4-5 พันก็เสียดายตังค์เหมือนกันนะฮะ ช่วงนี้บอนราคา 4-5 พันก็ไม่ซื้อละ เราจะซื้อบอนที่ราคาไม่เกินแบบ 3,000 2,000 3,000 ประมาณนี้นะฮะ เอามาตั้งแม่ 3,000 2,000 นี่แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะ เพราะว่าบางต้นที่ราคาไม่แพงเขาก็จะได้เป็นต้นใหญ่ บางต้นที่ราคาแพงก็จะได้เป็นต้นเล็กอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าเราตั้ง budget เอาไว้ แน่นอนครับ ผมคิดว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้มาสักพักหนึ่งก็อยากจะรู้แล้วแหละว่า แล้วเราขาดทุนกับต้นไหนไปบ้างไหมนะฮะ ซึ่งเป็นคำถามที่ต้องมีคำตอบนะครับ ผมก็จะพูดแบบตรงไปตรงมานะครับ บางต้นก็ขาดทุนนะฮะ ขาดทุนจากการที่เราขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับ หรือว่าขยายพันธุ์ได้น้อยมากๆ ไม่แบบรุ่นหนึ่งเนี่ย สมมติว่าเราผ่าหัวได้ 10 กว่าชิ้นนะครับ แต่ว่าพอมันงอกแล้วเราไม่สามารถขายในราคาที่สูงได้ เพราะว่าราคามันลงมาแล้วเราไปขายสูงมากมันก็ขายไม่ออกนะฮะ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ เจ้าดารานพรัตน์นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ตอนนี้ไม้สลบนะฮะ นี่ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงยากนะ ดารานพรัตน์เนี่ยพอเลี้ยงได้ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วเราเอามาวางไว้ฝั่งทางนี้ ซึ่งฝั่งทางนี้มันมีแดดจัด ตู้นี้มันไม่มีสแลนดำๆอย่างนี้ไง แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าดารานพรัตน์ต้นนั้นนะ ใบไหม้หมดเลยนะฮะ ดีนะที่เขามีหัว เดี๋ยวเขาก็จะงอกใบใหม่ขึ้นมานะฮะ ดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับ ซื้อมาราคา 17,000 บาทนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นบอนด่าง อันนี้ทุกคนฟังไว้เลยนะ บอนด่างนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะเล่นทุกคนต้องยอมรับว่าเขาจะโตช้า แล้วก็หัวจะไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าบอนด่างเนี่ยคือบอนที่พิการนะทุกคน <laughs> มันก็เลยหายากนะฮะ แล้วก็เลี้ยงค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเอาใจใส่ดูแล แล้วก็เข้าใจเขามากๆเลยนะครับสำหรับบอนด่างนะ กรณีบอนป้ายนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าดารานพรัตน์เนี่ยเราจะไม่ได้กำไรแถมขาดทุนนะครับ แต่ว่าเราก็ยังขายได้อยู่นะฮะ มันก็มีขยายพันธุ์ได้อย่างเงี้ยต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กเนี่ยบางสวนผมก็เห็นเขาขายราคาแบบ 2,000 กว่าบาทนะ แต่สวนเราไม่ถึง 2,000 นะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 18 ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าต้นที่เราทำต้นที่ทำเราขาดทุนมันก็ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะครับ ทุกคนเป็นต้นที่ราคาหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งบอนที่ราคาหลักหมื่นในช่วงนั้นมันคือบอนด่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ซื้อบอนด่างมาด้วยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ถอนทุนคืนยากจากต้นบอนด่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันมีต้นอื่นที่ทำให้เราได้กำไรแบบ โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าต้นไหนที่ทำให้เราขาดทุนอีก แล้วก็ต้นไหนที่ทำให้เราได้กำไรนะครับ สำหรับบอนสีที่เราแบกต้นทุนมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือต้นละ 35,000 บาทก็คือต้นนี้นี่เองนะ <laughs> ต้นนี้นะครับ จริงๆอ่ะอันไหนเป็นต้นแม่อันนี้เป็นต้นแม่เขานะ อันนี้ตัวที่แยกออกมานะฮะ คืออันนี้ เพชรเจ็ดสีด่างนะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ราคาสูงมากๆเลยนะ ในตอนนั้นนะครับแต่พูดแรงไม่ได้นะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ได้ยินนะฮะ ก็จะอยู่ ที่ 35,000 บาท แต่ว่าตอนนี้เราแยกออกมาได้เป็น 2 ต้น แล้วก็ยังไม่ได้ผ่านะฮะสำหรับเพชรเจ็ดสี ซึ่ง ตอนนั้นนะมันสวยมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้มันสวยกว่านะฮะสวยมากนะฮะเพชรเจ็ดสีเนี่ยเป็นบอนสี ที่สวยมากๆนะ ถ้าเขาด่างด้วยนะครับ แล้วก็เราก็โอเคนะ ตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถึงจะยังไม่ผ่าไม่อะไร เราก็รู้สึกว่าเรามีบอนที่สวยๆอย่างเงี้ยไว้ดูมันก็เป็นอะไรที่แบบยังแฮปปี้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เพราะว่า เราไปได้ต้นอื่นที่เขาถอนทุนคืนให้เรานะครับ แล้วก็สร้างกำไรอย่างน่าพอใจแล้วกันนะฮะ อย่างน่าพอใจนะฮะ โซนนี้จะเป็นพวกแม่พันธุ์ที่เราผ่าหัวไปแล้วเอามาเก็บรอพักฟื้นในนี้นะครับ เขาก็จะมีใบไม่เยอะหรอก มีต้นละใบ2ใบ3ใบกระหล่อมกระแหลมนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนแรกๆคือเราจะปลูกแบบเอาจอมเขากลับมาปลูกนะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ใช้วิธีใหม่คือ ผ่าจนเหลือจอมนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอามาปลูก ในกระถางที่เล็กลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมกำลังออกใบใหม่นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะฮะว่ามันเป็นการแบบ ผ่ากึ่งล้มต้นนะฮะ สำหรับบอนสีนะครับ ต้นที่ ทำกำไรแล้วก็ถอนทุนคืนได้ดีที่สุดนะครับสำหรับสวนเรานะฮะ ก็จะเป็นต้นนี้นะครับ นี่ พรหมพิมานนะฮะ พรหมพิมานเนี่ย <laughs> ขายดีมากนะครับ ขายดีมากๆ แล้วก็เป็นบอนที่ เหมือนจะเลี้ยงยากใช่ไหม แต่เลี้ยงง่ายมากๆนะฮะ แล้วก็ ชิ้นที่เราผ่ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็คัดต้นที่สวยๆขายนะครับ พรหมพิมานเป็นหนึ่งในไม้ที่เราต้องขอบคุณเขานะฮะ เอาแบบ ขยายเขาเยอะๆเลยนะครับ เราก็จะตั้งใจว่าเก็บเขาแล้วก็ขยายเป็นสวนพรหมพิมานเลย เพราะว่าเขา เป็นบอนที่สวยงามนะฮะ อันนี้อาจจะโทรมๆหน่อยนะ เพราะว่าเราจับผ่าหัวหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจาก ตัวพรหมพิมานแล้วนะที่เป็นตัวที่ทำเงินให้เรานะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ ทำเงินให้เราไม่น้อยหน้ากว่าพรหมพิมานเลยนะครับ แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณ <laughs> และก็รักเขามากๆเลยนะครับ นั่นก็คือมนต์สวรรค์นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามนต์สวรรค์ที่สวนเราอะสวย แล้วก็ตอนแรกๆนะ ที่ผ่ามาแล้วเขาสวยมากเขาออกสีแดง เพราะว่าเขาได้แดดดีนะ แล้วก็ บางต้นเนี่ย ขายได้มากกว่าครึ่งหมื่นนะครับ คือต้นเล็กๆใบเดียวนะตอนนั้นน่ะมันขายได้ 4,000 กว่าบาท 5,000 6,000 ก็มีนะฮะ ก็คือต้นนี้แหละนะครับ มนต์สวรรค์ อันนี้เป็นต้นดั้งเดิมเลยนะครับ ต้นดั้งเดิม ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือใบที่แก่แล้ว คือบอนสีแต่ละช่วงวัยอ่ะความสวยบนใบเขาจะไม่เหมือนกันเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ อย่างอันนี้ก็ผ่าหัวเปลี่ยนดินให้เขานะฮะ เนี่ยใบใหม่เขาจะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดๆๆๆนะครับ หรือว่าถ้าโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบสีโรสโกลสีชมพู ก็มีอยู่หลายหน้าในต้นเดียวเหมือนกันนะดิ อันนี้มนต์สวรรค์ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่ผมก็ต้องบอกว่าแบบ ขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากๆที่เราเลือกแล้วเรา ขยายได้ทันในเวลาที่บอนสีบูมมากๆนะฮะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่สวนเราไม่มีบอนบ้านๆเลยนะฮะ จริงๆอ่ะบอนบ้านๆก็มีนะ มีไม่ได้เยอะหรอก มีไม่กี่ต้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้เน้นขายบอนบ้านๆนะครับ เราเน้นขายบอนที่เป็นบอนสมัยใหม่ในกระแสนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ขายได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็บอนบ้านๆเนี่ยจริงๆอ่ะบอนบ้านๆขายได้ง่าย เพียงแต่ว่าขายออนไลน์ค่อนข้างยาก บอนบ้านๆเนี่ยต้องไปขายแบบตามตลาดออกตลาดตลาดนัดตลาดต้นไม้อะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า ลักษณะผู้ซื้อที่แตกต่างกันนั่นเอง พวกนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราเตรียมไว้ที่จะขายนะฮะ พอเขาโตมาแล้วเราก็จะขายแหละ อย่างที่บอกนะฮะ ที่สวนเราเนี่ย จะมีชื่อเสียงจาก พรหมพิมาน มนต์สวรรค์ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ขายดีเหมือนกันนะ ก็คืออันนี้ แสงประภัสสรนั่นเองนะครับ แสงประภัสสร ส่วนใหญ่แล้วคนที่ตามหาแสงประภัสสรก็จะมาหาเรา <laughs> ซึ่งแสงประภัสสรเป็นบอนสีที่สวยสุภาพเรียบร้อยนะครับ สวยมากเหมาะกับคนที่แบบ ชอบอะไรที่ หวานหวานสุภาพเรียบร้อยไม่เยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะชอบบอนสีแสงประภัสสร แล้วก็มีพวกนี้ด้วยนะ พรหมพิมานพวกนี้จริงๆก็เตรียมขายหมดนะ ถ้าใครสนใจนะก็ทักมาได้นะครับ แต่บางต้นเราอาจจะเก็บตั้งแม่นะ คือต้นที่เราเลือกเก็บตั้งแม่ก็คือมันจะโตแล้วแหละ แล้วก็มีความป้ายสวยๆนะ ป้ายสวยจะจัดอย่างเงี้ย คือเก็บตั้งแม่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราผ่ามาก็ต้องได้แบ่งปันทุกคนอยู่แล้วนะครับ นู่น นอกจากนั้นก็มีลูกไม้พวกลูกไม้อื่นๆนะครับ ที่ได้จากนี่แหละ แถวนี้แหละนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมก็จะปิดท้ายด้วยบอนสีสะสมนะครับ ที่เราตั้งใจเอามาเพื่อการสะสมนะครับ นั่นก็คือ บอนสีที่มีชื่อว่าไอยเรศนะครับ ซึ่งก็ทำคลิปไปแล้วแหละนะฮะ เพราะว่าบอนสีไอยเรศเนี่ย เขาก็มีหลายหน้ามีความสวยงามนะครับ แล้วเราก็ชอบเป็นพิเศษด้วยนะฮะ ก็ จะมีประมาณนี้ มีคนถามซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ผมปล่อยคลิปไอยเรศออกไปนะครับ แต่เราก็ไม่สามารถแบ่งให้ได้หมดนะฮะ เราก็มีแบ่งขายนะ แบ่งขายทุกคนนะครับ บางต้นมันแผงเขียวก็มีนะ แผงเขียวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะเขียวไปตลอดนะ เผื่อว่าเอาไปผ่าไปอะไรแล้วมันก็อาจจะกลับมามีสีสันนะฮะ อย่างเงี้ย อันเนี้ยตอนแรกนึกว่ามันจะไม่มีสีสันเห็นไหม อย่างเงี้ยใบแรก ใบที่สองมาดูดิ เนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ เห็นไหม ต้นเดียวกันนะ อันนี้คือบอนสีไอยเรศนะฮะ ถ้าเราแบบ ไม่ได้เป็นคนเล่นบอนหรือว่าเป็นคนเล่นบอนแล้วไปปลูกไว้ที่บ้านแล้วมีคนไม่ได้เล่นบอนมาเห็นต้นไม้แบบนี้มันก็จะแบบ ค่อนข้างที่จะว้าวเหมือนกันนะผมว่านะ นอกจากไอยเรศนะครับที่เราสะสมอยู่นะก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะ อันนี้คือศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทองของเรามันไม่ได้เป็นหน้าเทพเหมือนเขาหรอกนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะสีแบบดั้งเดิมนะเป็นศิลาหุ้มทองสีดั้งเดิมนะครับแต่ก็อาจจะมีแบบด่างๆเหลืองๆเข้ามาอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันมีอย่างเงี้ยแสดงว่ามันมีเชื้อสีเหลืองบางทีเราผ่ารุ่นต่อไปอาจจะได้บอนศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองเห็นไหมอย่างใบใหม่เนี่ยก็ออกเหลืองๆนะครับ อันนี้เป็นต้นเนี้ยใช้กระถางใหญ่มากเลยนะ เพราะว่าเป็นต้นรักนะฮะต้นสุดรักสุดโปรด แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งอันนี้ไม่ได้สะสมหรอกหลุดมาได้ไงไม่รู้นี่คล้ายๆกัน คล้ายๆกับศิลาหุ้มทอง แล้วก็มี สะสมอีกนะครับบอนสะสมก็จะมีนี่แหละศิลาเพชรนะครับ ตัวนี้ศิลาเพชรใบใหม่แดงแป๊ดเลยนะ นู่น อาจจะได้ผ่าเพราะว่าตอนนี้กำลังปล่อยให้เขา ทิ้งใบนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะลงหัวนะครับบางทีเนี่ย พวกบอนที่กำลังจะทิ้งใบหรือลงหัวเนี่ย มันก็คือ กำลังที่จะสร้างหัวให้ใหญ่เพื่อที่จะ <laughs> เอาไปผ่านั่นเองนะครับแต่ว่าคนที่ปลูกทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ชอบบอนสีที่ทิ้งใบนะฮะแต่ว่าคนที่ทำสวนรู้แล้วแหละว่าการทิ้งใบนะคือเขาหัวใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคลิปนะครับกันด้วยลาหูอมจันทร์นะฮะนี่ ใบใหม่สวยมากเลยนะครับบอนสีลาหูอมจันทร์เนี่ยเป็นบอนสีหน้าใหม่นะที่เราเพิ่งเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าอู้ชอบสวยมาก เรากลายเป็นว่าชอบบอนทรงนี้นะครับคือถ้าวันหนึ่งที่เขามีด่างมีอะไรเข้ามามันก็คงจะสวยมากๆเลย ตอนนี้เข้ามาในโรงเรือนก็ต้องถอดเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตั้งแต่เราลงทุนมาจนถึงตอนนี้ได้เวลา1ปีเนี่ยเราขาดทุนหรือว่าได้กำไรยังไงบ้างนะครับผมเท่าที่คำนวณดูนะครับยังขาดทุนอยู่ในเรื่องของการลงทุนนะครับเพราะว่าเราลงทุนไป 200,000 ประมาณ 200,000 นะฮะ 200,000 กว่าบาทก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราขายต้นไม้มาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ขึ้นมาที่ประมาณน่าจะประมาณแสนกว่าบาทนะครับแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าพวกแม่พันธุ์อยู่กับเราอันนี้คือซื้อขาดหมดแล้วนะไม่ได้เป็นอะไรนะก็แสดงว่า พอ กำไรที่เราได้จากการขายนะครับถึงแม้ว่ามันจะขาดทุนอยู่แต่ว่ามารวมกับพวกแม่พันธุ์ที่เรามีนะฮะ ซึ่งรวมมูลค่าแม่พันธุ์เนี่ยมันก็หลักแสนเหมือนกันก็คิดว่า โดยรวมแล้วยังเป็นกำไรของเราอยู่นะครับ ซึ่งในระบบ ของการทำสวนนะครับเราก็แบ่งกำไรที่ได้นะครับคืออันนี้แบ่งค่าแรงเราแล้วนะ แบ่งค่าแรงเราแล้วนะครับแล้วก็เอากำไรที่ได้มาซื้อต้นใหม่ๆอย่างที่ทุกคนเห็นในช่วงต้นคลิปเราก็จะซื้อต้นใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะนั่นคือกำไรที่เราหักจากค่าแรงเราแล้วนะครับ อย่างอันนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มขายได้ละมันจะมีต้นไม้หลายๆอย่างแต่ว่าถาดนี้นะฮะ ถาดนี้จองหมดแล้วนะถาดนี้ก็จะเป็น ไก่เกษมทรัพย์นะครับมีลูกค้าจองไว้นะฮะแล้วก็มีนี่มีนางไหมนะฮะนางไหมซึ่ง <laughs> เราก็ ไม่ค่อยได้ขายนางไหมนะแต่เราก็ผ่าแต่เราก็เห็นว่า มันก็ป้ายแปลกดีนะป้ายเหลืองๆนะฮะหรือว่ามันไม่โดนแดดก็ไม่รู้นะครับ นางไหม บางต้นเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่มีจุดขาวนะทุกคน การผ่านางไหมเนี่ยก็สนุกดีเหมือนกันนะคือเราไม่ได้ขายนางไหมเลยนะเนี่ย เพราะว่าอันที่เราขายนะครับก็คือตรงนู้น ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเข้ามาก็ได้นะฮะอันนี้ผมประกาศขายไปที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับคนที่อยู่ในสุราษฎร์ธานีเนาะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปวางหน้าตลาดนะครับเข้ามาคุยกันได้นะจริงๆมันมีต้นไม้อื่นๆอีกนะที่เราอยากจะเคลียร์ออกไปจากสวนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขาย ตรงนี้มันก็จะมีไก่พวกไก่สุดสงวนไก่ตัวงาม หรือว่าลูกไม้บางต้นที่มันคล้ายๆกับ อีเหนาที่เป็นสีชมพูอะฮะประมาณนั้นหรือ ว่ามงกุฎเพชรอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีอยู่หลายอย่างแล้วก็ต้นอื่นๆอีกที่เรายังไม่แยกถ้าใครเข้ามาเราก็จะยกให้ไปหมดเลยนะ <laughs> มาพูดคุยกันได้นะครับ ในเรื่องของราคาแม่พันธุ์นะครับ เมื่อช่วงปี 64 เนาะเมื่อกลางๆปีนะครับ เราเข้ามาก็ มันก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แบบ 5,000 กว่าบาทขึ้นไปนะสำหรับต้นหนึ่งนะครับ ที่อาจจะต้องเลี้ยงไปอีกเดือน 2 เดือนถึงจะสามารถผ่าหัวได้ นั่นคือระยะเวลาที่เราแบกต้นทุนไว้นะฮะก็ ตีซะว่าแบบ 3 เดือนเราถึงจะ กล้าผ่า บวกกับเราต้องศึกษาไปด้วย แล้วก็การค้นหาแม่พันธุ์ไปด้วยนะครับ มันก็ทำให้เรา แบกต้นทุนตรงนั้นนะค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะฮะ แต่ในช่วงกลางปีที่แล้วนะตลาดมันก็ยังไม่วายนะครับ ราคามันก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะบางต้นเนี่ยที่เราอยากจะได้มากๆ อย่างเช่นธาตุบางแก้วเองนะครับ เราก็ไม่สามารถซื้อได้นะ เพราะว่า มันแพงเกินที่เรากำหนดไว้ คือต้นที่แพงที่สุดคือ 35,000ที่เราซื้อมาเราคิดว่าพอแล้วสูงกว่านี้เราซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า เอาเงินตรงนั้นไปซื้อต้นอื่น ๆ ที่มันก็สวยงามมีชื่อเสียงเหมือนกัน แต่ว่าราคาไม่ได้สูงขนาดนั้น เราก็เลยเลือกที่จะเอาวิธีนั้นไปกระจายซื้อต้นอื่น ๆนะครับ เราก็จะไม่ไปเล่นบอนที่แบบเป็นบอนเทพมากๆนะฮะพวกนั้นมันก็ หลัก 7-8 หมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มเลยนะฮะเราก็คำนวณดูแล้วแหละว่ามันไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ไปเก็บไว้ดูอีกนะครับ เผื่อว่าเราจะหาข้อมูลได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของสันด้วยนะครับ ที่วงกลมตรงนี้นะครับ หรือว่าจะดูคลิปต่อไปก็มุมบนซ้ายขวาครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ